สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับพี่ตาต้าจากคณะแพทย์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานรับน้องแบบสร้างสรรค์หรือว่าที่เด็กมหิดลเนี่ยเรียกกันว่างานรักน้องนั่นเอง เป็นงานที่เด็กปี 1ทุกคนเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่าไม่ควรพลาดยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า กิจกรรมรักน้องเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น้องๆปี 1ทุกๆคนเนี่ยไม่ควรพลาดก็เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่จะให้รุ่นพี่และรุ่นน้องของมหิดลทุกๆคนเนาะได้มีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรมไปพร้อมๆกัน เช่นการเต้นการร้องเพลงไปพร้อมๆกันสนุกสนานเฮฮามากๆเลยนะครับแล้วก็พี่ขอยืนยันนั่งยันหรือจะนอนยันเลยก็ได้เนาะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยไม่อันตรายแน่นอน มีแต่ความสนุกสนานแล้วก็เฮฮาแน่ๆ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆปี 1เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องๆทั้ง 3 คนนี้กันเลยเนาะอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอมค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ค่ะ
ชื่อมิมี่ค่ะ อยู่เภสัชค่ะ
ชื่อพาโลจากเภสัชค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มางานรักน้องวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
entertain ดีมากๆเลย
ดีมากเลย
ตื่นเต้นมากที่ได้เจอเพื่อนๆ
เดี๋ยววันนี้พี่จะมีเกมมาให้เล่น แต่ให้เลือกก่อนว่าจะเอาเป็นโหมดแบบว่า easy normal หรือว่า hard
มีขั้นกว่า easy ไหมคะ
<laughs>
เอา easy เนอะ
เอา easy เล่นด้วยกันเนาะ easy เนาะให้บอกตัวย่อของชื่อคณะมา 3 คณะ
ขอคณะตัวเองค่ะ
อ่า
SC ค่ะ
SC โอเค
เภสัชได้ไหม PY
PY เฮ้ยเอ้ยได้ละเหลืออีกอันหนึงเหลืออีกอันหนึงหรือว่า
ICT ค่ะ
ICT เฮ้ยน้องๆเก่งมากนะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนเลยเนาะ
ชื่อนิกครับ คณะ SS ครับ
ชื่อเฟรมจากคณะกายภาพบำบัดค่ะ
ชื่อแตงกวาค่ะ จากคณะแพทย์ศิริราชค่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงมางานรักน้อง
รู้สึกตื่นเต้นครับ พี่ๆเป็นกันเองมากครับ
สนุกค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เต้นนะคะ
เรามาเล่นเกมกันเลยเนาะพี่มีโหมดให้เลือกก็คือมี easy normal กับ hard เนาะ easy เอาแบบชิลๆเลย รู้ไหมว่าเด็กมหิดลเรียกตัวเงินตัวทองว่าอะไร
น้องบุ๋ย น้องบุ๋ยครับ
น้องบุ๋ยเฮ้ยเก่งอันนี้รู้ป่ะรู้อยู่แล้วอ๋อเฮ้ยแน่นอนว่าจะต้องเป็นเด็กมหิดลเท่านั้นนะครับที่รู้
คณะ ICT ครับ ชื่อสัน
คณะ ICT ครับ ชื่อเก่ง
คณะวิทยาศาสตร์
สนุกไหมวันนี้
สนุกครับ ดีใจครับ ได้มาหาเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยครับ
ดีใจครับ ได้มา make friend กับเพื่อนๆครับ
มีเกมให้เลือกก็คือมี easy normal หรือว่า hard
Easy
เอา easy นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลน่ะนิยมเดินทางในมอด้วยอะไรบ้าง
Easy ผมว่ารถรางแท็กซี่
เดินครับ แล้วก็รถส่วนตัวกับรถแทรมครับ
มอเตอร์ไซค์จักรยาน
เฮ้ย โอ้โห หลากหลายมากมาจากคณะอะไรบ้างครับ
คณะแพทย์รามา ชื่อปิ่นค่ะ
ชื่อปอมาจากคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
ชื่อนุ่นมาจากคณะวิศวะค่ะ
happy ไหมตอนนี้
happy มากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
happy ค่ะ ก็รอดูความสนุก
อยากมา make friend กับเพื่อนๆค่ะ อยากรู้จักเพื่อนเยอะ
ต่อไปนี้เดี๋ยวพี่จะให้เล่นเกม แล้วมีให้เลือกก็คือ easy normal หรือ hard
เอา เอา normal ก็ได้ค่ะ
เอา normal เนาะจงบอกคณะต่างๆ ของมหาวิทยาลัยมหิดลที่อยู่ในพื้นที่บางกอกน้อย โอ้โห รู้จักไหมครับ <laughs> มีคณะที่แบบไว้รักษาคน
พยาบาล
เฮ้ย เก่งอ่ะ มีรักษาคนอีกอ่ะ
ศิริราช
ใช่ ใช่แพทย์ศิริราชมีอีกหนึ่งอัน มีอีกหนึ่งอัน ดูเรื่องบอกว่าเทคนิค
การแพทย์
เอ้ย เก่งอะ
ชื่อพิมพ์คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดินสอเอซี่ค่ะ
ดีใจไหมที่ได้มางาน
ก็รู้สึกว่าแบบสนุกมากๆเลยค่ะ ตรงนั้นก็ยังเต้นกันอยู่เลยค่ะ ไม่คิดว่าจะแบบมาเจออะไรที่มันสนุกแบบนี้ ก็คือพี่ๆเป็นกันเองมากเลยค่ะ
จะเอา easy normal หรือว่า hard
เอา hard เลยค่ะ
โอ้ย ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยมหิดลคือต้น <laughs> มีการแบบสะกิดแบบเฮ้ย
ต้นสน
<laughs> เห็นดอกไม้ใหญ่ๆตรงกลาง MLC ป่ะ
หรือเปล่าคะ
ชื่อดอกต้นเนี้ยมันจะมีคำว่ามหิดลอยู่ด้วย
มหิดลสิทธาคารค่ะ
ว้าวโอเคเฉลยเลยเฉลยเลยสงสารน้องๆก็คือต้นกันภัยมหิดลนะครับ ขออีกคำถามหนึ่งนะครับ easy เอาถอยเลย จงบอกชื่อดาราศิลปินที่เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลมา 3 ชื่อ แล้วก็เรียนอยู่คณะอะไรบ้าง
นนกุลนิเทศค่ะ MUIC หรือเปล่า
เออ MUIC
มีเชอปาง BNK ของวิทยาศาสตร์ค่ะ
เออ
นายนภัส
โอเคโอเค
แสดงว่าเราก็เป็นคนต่อไปใช่ไหม
ใช่นี่แนะนำตัวนิดนึงนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ มาจากคณะวิศวกรรมโยธานะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเกตนะครับ มาจากคณะพยาบาลครับ
จะถามน้องๆว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มางานรักน้องในวันนี้
สนุกนะคะ จริงๆ ตั้งใจจะมารู้จัก connection เยอะๆค่ะ เพื่อที่ต่อไปอาจจะมีอะไรรบกวนหรือว่ามีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างค่ะ
ส่วนผมนะครับก็ประทับใจมากๆนะครับ พี่ๆเขาดูแลดีมากครับ แล้วก็เป็นงานที่สร้างสรรค์มากครับ ได้รู้จักกับคนหลาย ๆ แบบ แล้วก็เพื่อนๆหลาย ๆ คณะด้วยครับ
อ๋อโอเค คือจะมีเกมโหมด easy normal แล้วก็ hard เนาะให้เลือกก่อนว่าจะเอา easy normal หรือ hard
Easy ค่ะ
easy เนาะ
ของผมก็ easy เหมือนกันครับ
easy เหมือนกัน โอเคได้ วิชาที่นักศึกษาปีหนึ่งทุกคนทุกคณะเนี่ยต้องมาเรียนรวมกันคือวิชาอะไรครับ
ไม่รู้แล้ว
มูเก้เหรอคะ
เฮ้ยใช่ อุ้ยเก่งมาก อันนี้คือเด็กมหิดลตัวจริงแน่นอน มูเก้ก็คือเป็นวิชาที่จะให้นักศึกษาจากหลาย ๆ คณะเนาะมาจับกลุ่มกัน แล้วก็เหมือนทำโปรเจกต์ร่วมกัน ก็คือเราก็จะได้เจอเพื่อน ๆ จากคณะอื่น ๆ ด้วย
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่มหาวิทยาลัยมหิดลภูมิใจในตัวเองไหมครับ กิจกรรมรับน้องเนี่ยเป็น กิจกรรมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามารู้จักกัน หันซ้ายหันขวาเจอหน้าเพื่อนต่างคณะอยากให้ทุกคนทำความรู้จักกันไว้ เพราะพลังอันยิ่งใหญ่ คือพวกเราร่วม ทำงานร่วมทำกิจกรรมร่วมเรียนไปด้วยกันปีนี้เป็นปีเดียวที่ทุกคนจะได้มาอยู่ที่นี่พร้อมกันเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้เต็มที่เพราะคำว่าเฟรชชี่มันมีได้หนเดียว
ตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่กับอาจารย์ชัดชัยคุณาวิสรุตรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผมขอยินดีต้อนรับนะครับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลทุกคนนะครับท่านเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ของครอบครัวนะครับได้ผ่านเข้ามายังมหาวิทยาลัยมหิดลแห่งนี้นะครับชีวิตนับจากนี้นะครับมีทั้งสุขมีทั้งสนุกมีทั้ง สนานแต่ก็อาจจะมีความเศร้าอยู่ปนอยู่ด้วยนะครับมันเป็นการใช้ชีวิตที่ผมคิดว่านักศึกษาปีหนึ่งควรจะใช้ให้คุ้มค่าครับ
แล้วก็กิจกรรมเนี้ยเรียกว่ารักน้องทำไมเราถึงต้องมีกิจกรรมนี้ด้วยครับอาจารย์
ผม คือมันแสดงให้เห็นครับว่าน้องๆเนี่ยจะมีพี่ๆเนี่ยนะครับคอยดูแลคำว่าพี่ๆเนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะรุ่นพี่แต่หมายถึงอาจารย์หมายถึงบุคลากรต่างๆเนี่ยที่จะมาช่วยกันดูแลน้องๆนะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยเดินทางตลอดระยะเวลาที่มาเรียนเนี่ยจะ4ปีหรือจะ6ปีเนี่ยจบออกไปได้อย่างมีความสุข
ครับ อ๋ออยากมีความสุขด้วยก็เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ร่วมเล่นเกมกับเรานิดนึงนะครับในเกมเนี่ยมันก็จะมีโจทย์ easy หรือว่าโจทย์ normal หรือโจทย์ hard นะครับอาจารย์จะเอาโหมดไหนดีครับ
คือระดับผมเนี่ยจะ easy คงไม่ได้ครับมันต้อง hard มันต้อง hard
อ๋อดูแบบดูถูกอาจารย์เกินไปใช่ไหมครับต้อง hard ไปเลย
มันต้อง hard ครับ
เอานี้ดีกว่าคำขวัญของมหาวิทยาลัยมหิดลครับคืออะไรครับอาจารย์
ยิ่งยากแล้วเหรอยิ่งยากแล้วเหรอ อัตนังอุปมังกเรครับนั่นก็คือเหมือนกับเอาใจเขามาใส่ใจเราดูแลคนอื่นให้เหมือนดูแลเรา
อ๋อ งั้นผมขออีกคำถามหนึ่งนะครับอาจารย์เอาเป็น hard เหมือนกันเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อะไรคือปณิธานของมหาวิทยาลัยมหิดลครับอาจารย์
ปัญญาของแผ่นดินครับ
โอ้หรือว่าขอภาษาอังกฤษครับอาจารย์
Wisdom of the land ครับผม
โอ้โหครับท้ายที่สุดนี้นะครับขอให้อาจารย์ฝากอะไรถึงน้องๆปีหนึ่งสักนิดหนึ่งครับ
ครับชีวิตเฟรชชี่เนี่ยมันมีได้หนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใช้มันให้เต็มที่ อยากเรียนรู้อะไรเรียนรู้ไปอยากทดลองอะไรที่มันอยู่ในกรอบนิดนึงนะครับไม่ใช่ออกไปนอกกรอบเยอะแยะมากทดลองไปเรามีพี่เรามีเพื่อนเรามีอาจารย์คอยช่วยคอยดูแลและคอยเป็นกำลังใจให้เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ครับ
ยินดีต้อนรับน้องๆ MU 134 ทุกๆคนนะครับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับชีวิตมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียวและอีกไม่นานมันก็จะผ่านไปเพราะงั้นเนี่ยพี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยสร้างความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับชีวิตในมหาวิทยาลัยของเรานะครับทำอะไรที่เราจะไม่ย้อนนึกกลับมาเสียใจทีหลังเนาะแต่ว่าแน่นอนคือตอนการเรียนเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งทุกข์เนาะแต่ว่าให้จำไว้เสมอว่าวันไหนที่เราเหนื่อย วันไหนที่เราท้อใจหรือว่าวันไหนที่เราหมดกำลังใจเนี่ยให้จำไว้ว่าเราก็ยังมีคนในครอบครัวเนาะยังมีเพื่อน แล้วก็ยังมีรุ่นพี่รุ่นน้อง ชาวมหิดลที่จะคอยเป็นกำลังใจ แล้วก็ support น้องๆอยู่เสมอครับ
เตรียมตัวนะครับน้องเตรียมตัวนะครับ MU
สวัสดีค่ะ พวกเราวง Crush ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเล่นในวันนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะขนาดนี้
ใช่เพราะคนเยอะมากเลยเนาะน้องๆนี่แบบโอ้โหเหมือนหลักหมื่นเลยไหมน่าจะแบบ
ผมชอบนะครับ ผมรู้สึกปลื้มใจมากที่แบบ เล่นเราเห็นคนอยู่เต็มโดมไปหมดอะ รู้สึกแบบมีพลัง
ก็รู้สึกดีครับ มีเหมือนมีคนมาให้กำลังใจเราตลอด
รู้สึกว่าได้รับพลังจากทุกคนเยอะมากๆครับ แบบว่าเราเล่นอะไรไปคนดูก็ส่งกลับคืนมาให้อย่างเต็มที่ครับ
พี่ๆอยากฝากอะไรถึงน้องๆ ปีหนึ่งทุกคนด้วยครับ
อยากให้ใช้ชีวิตในมหาลัยให้สนุกที่สุดครับ เพราะว่าถ้าเราจบไปแล้วอาจจะไม่ได้เจอ moment แบบนี้อีกแล้วครับ
อุ้ยเขาคมนะ
อยู่ปีหนึ่งเหมือนกันครับ
อ้าวปีหนึ่งเหมือนกันอ๋อ
ก็สวัสดีเพื่อนๆครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นงานนี้ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพิธีกรสุดฮอตของเราทั้งสองคนนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเป็นพิธีกรในงานวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องเยอะมาก เยอะมากๆแบบล้นหอแทบจะนั่งทับกัน
ความรู้สึกวันนี้คือดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้น้องๆเนี่ยได้มารู้จักมหาวิทยาลัยมหิดลของเราครับ
ฝากถึงน้องๆสักนิดนึงเนาะ
ก็สู้ๆนะคะ รู้สึกว่าในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย4 ปีมันแป๊บเดียวมาก อยากให้น้องๆนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด อยากทำอะไรทำเลยค่ะ ต่อให้ไม่มีเพื่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปหาเพื่อนได้ในสังคมใหม่
เดี๋ยวไปหาเพื่อนเอง เดี๋ยวเพื่อนมาเอง
ๆ ใช่
สำหรับบอสนะครับบอสก็รู้สึกว่าน้องๆเนี่ยเข้ามาอยู่ที่มหิดลครับพี่ตาตาสิ่งที่น้องจะได้เลยมันมีความสนุกและความประทับใจ มันมี 3 สิ่งจริงๆเนาะที่จะได้ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศงานรักน้องมหิดลปี 2566 นะครับ ที่เราได้เห็นทั้งรอยยิ้ม ความสนุกสนานและความอบอุ่น ที่รุ่นพี่ได้ส่งต่อไปให้รุ่นน้องปี 1 ทุกๆคนนะครับ อย่างนั้นพี่ขอตัวไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆปี 1 ก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่อง We Mahidol ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยพี่อยากจะฝากไว้ก็คือพี่ยินดีต้อนรับน้องๆปี 1 ทุกๆคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลอย่างเป็นทางการนะครับ บ๊ายบาย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน